สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับนะครับ FC ทั้งหลายนะครับ วันนี้พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับ กับพรานเติ้ลครับ กับพรานไทยนะครับ ข้างหลังนะครับ แต่ว่ามื้อนี้พรานเติ้ลกับพรานไทยสิพาไปเที่ยวครับ แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬอีกแล้วครับผม มื้อนี้เฮาสิไป เขาเจ้าฮ้องว่าหยัง หาดคำสมบูรณ์ครับ อยู่บึงโขงหลงนะครับเนาะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศเดินทางกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ บึงกาฬนะครับ นี่เฮากับทีมงานนะครับ มจร บก นะครับ 01 กับ 11 นะครับ มาพักผ่อนนะครับ หย่อนกายนะครับ หลังเจอเหตุนะครับ มาก เยอะมากนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับเนี่ย นะครับ ลองดูบรรยากาศกล้องหลัง ยิ้มหน่อยครับทุกตัว ยิ้มหน่อยครับ แม่ทัพนะครับ
แม่ทัพนะคะ
เราแม่ทัพภาค 4 นะครับ อาหารมาแล้วครับ นะครับ เบื้องต้นนะครับ อาหารเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนะครับ สัตว์ปีกนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับ กับทริปวันหยุดนะครับผม วันนี้ก็โอ้ยเมื่อยแรกๆครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสายล่าแดนอีสานนะครับผม ทางสุกลี่นะครับ กับพรานไทยนะครับ มีคลิปใหม่ๆนะครับ การล่าหรือว่าการไปเที่ยวหรือว่าหลากหลายสไตล์นะครับ ครับ สายล่าแดนอีสานเฮานะครับเนาะ ฝากติดตามนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็พรานเติ้ลนะครับ กับพรานไทยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม